ฮอตไลน์ไทยแลนด์ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
เป็นการร่วมกันสร้างบุญจากสมาคมศิษย์เก่าหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง หรือสมศ.มูลนิธิจัดการด้านความมั่นคง มูลนิธิเล็กประภัยวิริยพันธ์ หลักสูตรการจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง คณะนักศึกษาศิษย์เก่าหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง และคณะนักศึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง รุ่นที่ 14 ในการประชุมร่วมกันจัดโครงการสร้างองค์พระ พระไภษัชคุรุไวฑูรย์ประภาตถาคต 12 พระองค์ พระมหาแพทย์ราชาพระพุทธเจ้า เพื่อมอบแก่ 12 โรงพยาบาลครั้งที่2 โดยมีพลเอกจรัญ กุลวณิชประธานที่ปรึกษาเป็นประธานในการประชุมพลตำรวจโทเผ่าไทยทองทิวประธานจัดสร้าง คุณธนงศักดิ์โผไพบูลย์เลขาโครงการ คณาจารย์และประธานรุ่นนักศึกษามศ.แต่ละรุ่นเข้าร่วมประชุม การจัดสร้างองค์พระ พระไภษัชคุรุไวฑูรย์ประภาตถาคต 12 พระองค์ พระมหาแพทย์ราชาพระพุทธเจ้า เพื่อมอบเป็นพระประธานแก่โรงพยาบาล สถานอภิบาลผู้ป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยได้สักการะบูชา
ท่านครับ <coughs> ได้ประชุมกันมาแล้ว สิ่งแรกก็คือจะสร้าง ลอยองค์อย่างนี้นะครับ ลอยองค์คือเป็นรูปอย่างนี้นะครับสูงประมาณเกือบ2 เมตร บรรจุไปถวายที่โรงพยาบาลต่างๆ12 แห่ง เพื่อที่จะเป็นที่พิทักษ์รักษาให้กับผู้ป่วยทั้งหลายให้หายจากโรคทางกายและทางใจด้วย นั่นคือประการที่1ประการที่2เราก็จะ หล่อลอยองค์อย่างนี้นะครับเป็นองค์ขนาดเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับเรียกว่าองค์ขนาด9 นิ้วเนี่ยออกจำนวนหนึ่ง องค์ขนาด5 นิ้วจำนวนหนึ่งองค์ขนาด3 นิ้วจำนวนหนึ่งแล้วก็เหรียญ ต่างๆนะครับจะเป็นเหรียญ ทองแดง เงิน นะครับแล้วก็ชุบทองอีกจำนวนหนึ่งนะครับสำหรับให้ ราษฎรนำไปบูชาได้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลในช่วงนี้พอดีเพราะเนื่องจาก โรงพยาบาลต่างๆปัจจุบันนี้ก็ อยู่ในภาวะวิกฤตของโควิด -19 อยู่ก็ยังช่วย ในการเสริมสร้างและให้กำลังใจกับ บุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือพยาบาลหรือบุคคลทางการแพทย์ทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อสร้างเสร็จแล้วเราก็จะส่งไป ถวายโรงพยาบาลทั้ง 12 แห่งนะผมเชื่อมั่นว่า ผล การดำเนินการครั้งนี้คงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ดีและขอเชิญชวน ทุกคนมาร่วมกัน ในการส่งเสริมกันสร้างมหากุศลในครั้งนี้ครับขอขอบคุณครับ
นะครับเป็นโครงการมหากุศลที่พวกเรานะครับชาวสมสทั้งหมดสมสทั้งหมดนะครับรวมจิตรวมใจกันสร้างโครงการนี้เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ใน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับแล้วก็เป็นสิริมงคลใหญ่ของประชาชนชาวไทยของเราทั้งแผ่นดินครับก็ผมในนามของเลขาของโครงการสร้างพระคราวนี้ก็ขอเรียนเชิญขอกราบเรียนเชิญแล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมมหากุศลคราวนี้กันนะครับโดยพร้อมเพรียงนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง